ครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะ นำของแปลกมาให้เพื่อนๆดูกันก็เป็นรูป ที่หลายๆคนเข้าใจกันว่า เป็นรูปสมเด็จโตสอนพระปิยมหาราชนะครับ สอนหนังสือนะครับ ก็เป็นรูปที่เข้าใจผิดกันมานมนานว่าเป็นสมเด็จพุฒาจารย์โต ที่ผมถืออยู่เนี่ยมีขนาด6 เซน 2 มิลนะเพื่อนๆ ความหนาอยู่ที่8 มิลเป็นพระเนื้อสมเด็จเลยนะครับ เป็นเนื้อสมเด็จเลยแต่เป็นยุคหลังนะครับ ยังไม่ถึงยุคต้นก็ เนื้อหาเนี่ยจะไปทางแก่ปูนโปสเลนก็จะมีผงตะไบ นะครับโรยอยู่ด้วยทาชาดแดงแล้วก็ลงลักดำนะครับ แต่เนื้อหามวลสารเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ถึงนะเพื่อนๆต้องบอกว่าไม่ถึง ก็เนื้อนี่จะดูแตกต่างกันเลย จะเป็นเนื้อแก่ปูน ความหนาก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อนๆ ก็มีแตกลาย ให้เราเห็นบ้างในบางส่วน ในบางจุดก็เราจะเห็นเป็นผง นะครับ เป็นผงเนี่ยครับที่ผมชี้อยู่เนี่ยเป็นผงตะไบนะเพื่อนๆ ก็จะมีเยอะเลยเพื่อนๆมีผงตะไบเนี่ยครับ ผมเข้าใจว่านี่ น่าจะเป็นการทำขึ้นมานะครับ ขาย ในภายหลัง หลังจากที่มีการเข้าใจผิดว่าเป็นรูปสมเด็จพุฒาจารย์โต นะครับเพราะว่าต้นเหตุเนี่ยมันมาจาก นายโรเบิร์ตแลนด์แหละครับ นายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยผมต้องเท้าความก่อนนิดหนึ่งเพื่อนๆว่านายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยเป็นช่างภาพ ในรัชกาลที่ 5นะเพื่อนๆ ก็คือเป็นชาวเยอรมันนะครับเจ้าของห้องถ่ายรูป โรเบิร์ตแลนด์เข้ามาดำเนินธุรกิจในสมัยพ.ศ. 2437 นะครับ นายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยได้กราบทูลเสด็จพ่อพระปิยมหาราชว่าอยากจะเผยแพร่นะครับ เผยแพร่วัฒนธรรมไทย การสอนการเรียนหรือขนบธรรมเนียมประเพณีไทย นะครับ ให้ชาวโลกได้รู้ก็เลยจัดทำโปสการ์ดขึ้นมาก็ขออนุญาตจาก รัชกาลที่ 5 เสด็จพ่อ พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยครับ ทำรูปโปสการ์ด นะครับ โดยการถ่ายรูปพระสงฆ์นะครับ นั่งสอน ก็คือสมัยโบราณเนี่ย เราจะเรียนหนังสือหนังหาเนี่ยคือเราจะใช้ พระสงฆ์เป็นผู้สอนนะครับในวงในวังอะไรก็เหมือนกัน ทีนี้โรเบิร์ตแลนด์เห็นว่าเป็นเรื่องที่แปลก ก็เลยอยากจะ ถ่ายรูป เป็นโปสการ์ดเพื่อเผยแผ่ ไปให้ชาวต่างชาติได้รับรู้รับทราบก็นายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยได้เข้ามาทำมาหากินในปี 2437 ภายหลังก็ได้ เป็นช่าง ภาพประจำราชสำนักของรัชกาลที่ 5 และในความเข้าใจผิดเนี่ยเพื่อนๆมันก็เกิดขึ้นมาจากหนังสือนิตยสาร ของชุมชนจุฬานะครับ ที่เผยแผ่ออกมาว่าเป็นรูปเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เรียนหนังสือนะครับ กับสมเด็จพุฒาจารย์โต ในวารสาร ปีที่ 14 เล่มที่ 3 ฉบับลงวันที่ 23 ตุลา 2503 ว่ารูปนี้เป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 5 เรียนหนังสือสมกับสมเด็จพุทธจารย์โต ก็เลยเกิด การเข้าใจผิด มาเกือบ 61 ปีนะเพื่อนๆ และพระที่ผมถืออยู่เนี่ยก็น่าจะมีการทำขึ้นมาภายหลัง ก็ต้องบอกนิดนึงว่าสมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ย ชื่อของท่านหรือว่ารูปของท่านเนี่ย ก็โดนมาทำมาหากินนะครับเอามาทำมาหากินต่างๆเกี่ยวกับวงการพระเครื่องเนี่ยมานมนานแม้แต่รูปเหรียญต่างๆถ้าเราจะเห็นในวงการพระเครื่องเนี่ยก็จะมีรูปเหรียญปั๊มออกมาจะเป็นเหรียญกลมเหรียญเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่ ก็มีรูปนี้อยู่เยอะนะเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ สำหรับที่ผมถืออยู่นี่ผมขอยืนยันแล้วไม่ใช่ หรือเราจะเรียกว่าทำขึ้นมาภายหลัง ก็ได้นะครับคือจริงๆนายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยเป็นก็ต้องบอกว่าช่างประจำพระองค์ของ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 แต่ในหลาย ข้อมูลที่เราไปอ่านบางคนบอกว่าเป็น หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เพื่อน นะครับไม่ใช่เลยครับไม่ใช่หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่ถ้าเราไปดู มันจะมีโปสการ์ด ที่ขายและปี 1904เนี่ย จะบอกว่าเป็นหลวง พ่อช้างวัดจักรวรรดินะครับ จะมีตาสแตมป์มีโปสการ์ด หลักฐานที่ผมอ่านอยู่เนี่ยดูอยู่นะครับกรุงเทพจันทบุรีนะครับในปี 1904 ก็ไม่ใช่ นะครับเมื่อหาข้อมูลลึกลงไปแล้วก็ปรากฏว่า ไปเจอข้อมูลของ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ในการประพาสต้นครั้งที่ 2 ท่านได้เนี่ย ประพาสไปที่วัดพระบรมธาตุเมืองชัยนาทนะครับ เมืองชัยนาทก็คือ ไปเจอกับพระท่านหนึ่งก็คือพระครูอินทโมลีที่จะมีรูปหน้า รูปพรรณสันฐาน เหมือนกับ นะครับ พระสงฆ์องค์นี้ ส่วนเด็กที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เด็ดขาด ก็น่าจะเป็นการที่ โรเบิร์ตแลนด์เนี่ย ขอถ่าย ทำโปสการ์ดอย่างที่ได้กราบทูลในครั้งแรกว่าเพื่อเผยแผ่ วัฒนธรรมหรือขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยนะครับ ก็หนังสือประพาสต้นเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย จะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 ได้เดินทางไปพบ พระครูอินทมูลีหลวงพ่อช้าง หรือเราเรียกสั้นๆคนพื้นที่เรียกว่าหลวงพ่อช้างวัดบรมธาตุวรวิหารเมืองชัยนาท ปรากฏว่าเมื่อนำรูปมาเทียบกันดูแล้ว นะครับก็ปรากฏว่าเป็นพระสงฆ์องค์นี้ส่วนเด็กที่เนี่ย ก็เป็นลูกหลาน นะครับ ลูกท่านหลานเธอที่มาถ่าย นะครับ ก็ถามว่าแกะได้สวยงามไหมแกะได้สวยงามแต่ขอยืนยันนะครับ หลังจากที่ได้ไปอ่านหนังสือประพาสต้นครั้งที่2ของพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกรม พระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยต้องขอยืนยันว่า พระสงฆ์องค์นี้คือหลวงพ่อช้าง วัดบรมธาตุวรวิหารจังหวัดชัยนาท ซึ่งท่านก็เป็น พระสหายกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ก็ขอยืนยันตามนี้เลยเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วรูปที่เราเห็นในโปสการ์ดหรือพระเครื่องที่ถูกทำมาขายที่เราเห็นกันดาดเดือนที่เกลื่อนกาดเนี่ยนะครับ ว่าเป็นสมเด็จพระจารย์โตกับเสด็จพ่อร5เนี่ยปรากฏว่าไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะหลักฐานเนี่ยจะมีรูปชัดเจนรูปถ่ายของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 กับกรมพระยาดำรงราชานุภาพ แล้วก็จะมีหลวงพ่อช้างนั่งอยู่ด้วย นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คีย์หาข้อมูลเนี่ย ให้หาดูใน Google ได้เลย จะพบรายละเอียดชัดเจนนะครับ ว่าพระสงฆ์องค์ที่นั่งอยู่เนี่ยครับ ไม่ใช่สมเด็จพุฒาจารย์โตแต่ในความเข้าใจผิดตั้งแต่ปี 2503 เนี่ย ก็คือมาจากหนังสือนิตยสารของจุฬานะครับของจุฬา นะครับเพื่อนๆก็ จบอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับ สิ่งที่ผมนำมาให้เพื่อนๆทราบวันนี้จะได้หายสงสัยกันว่า คือใครแต่สำหรับ พระองค์นี้ที่ผมถืออยู่ในพระสมเด็จเนี่ย ผมเข้าใจไปว่าน่าจะเป็นจาก พวกเซียนพระหรือพวกที่สมองใส่กันนะครับทำมาหากินนะครับ ทำขึ้นมาล้อพิมพ์ล้อนิตยสารโปสการ์ดนะครับ ที่นายโรเบิร์ตแลนด์เนี่ยได้ถ่ายขึ้นมาทำมาหากินนะครับรวมถึงเหรียญต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอยืนยันนะครับเพื่อนๆจากข้อมูลประพาสต้นของกรมพระยาดำรงราชานุภาพว่าพระสงฆ์องค์นี้ไม่ใช่สมเด็จพุฒาจารย์โตถ้าจะเหมือนที่สุดก็คือหลวงพ่อช้าง จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นสหายกับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าส่วนคนที่ถ่ายรูปก็ชื่อนายโรเบิร์ตแลนด์เป็นชาวเยอรมันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับ ขอบคุณครับที่รับชม